สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาดูบันไดซีเมนต์บอร์ดนะครับ ให้ดูไว้พอเป็นแนวทางนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ จะทำบันไดลักษณะแบบนี้ วิธีการทำนะครับ หรือขั้นตอนการทำนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ เราทำความสะอาดนะครับ ขั้นบันไดทั้งลูกตั้งและลูกนอนนะครับทำความสะอาดเพื่อกำจัดเศษดิน เศษหิน เศษฝุ่นนะครับ ที่เกาะอยู่หน้าขั้นบันไดออกนะครับ เพื่อจะให้แผ่นที่เราปูไปนะครับ ยึดติดได้ง่าย แผ่นบันไดซีเมนต์บอร์ดเราก็หาซื้อได้ในท้องตลาดทั่วไปนะครับ แล้วก็ปูนจระเข้แดงนะครับ ก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเราปูแผ่นซีเมนต์บอร์ดเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ตามรูปตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะครับ ส่วนสถานีต่อไปนะครับก็คือช่างสีนะครับ ช่างสีเขาก็จะมาทาขั้นบันไดต่อนะครับ เป็นสีลายไม้นะครับ เดี๋ยวคืบหน้ายังไงผมก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ